สวัสดีครับ โอ้ผมช่องสมใจ ชาแนล วันนี้ก็มาฝึก น้องๆเขาเหมือนเดิม
อย่าบังอย่าบัง อย่าบังนะครับ
ก็คือฝึก
กวย
วันนี้ฝึกกระโดดเป็นหลัก โอเคเดี๋ยวเราเป็นไงเราไปดูกันครับ
พี่วิมโดน
ไม่ล้มไม่ล้มไม่เป็นไร อย่าด่ากันมันเข้าเสียมันเข้าในนี้
พ่อสั่งเขาของ
โอเค วิ่งไป ไปนู่นเลยเสานู้น อ๋อช้าไว้ลูก
เต็มเลยอีกแล้วเหรอ เต็มเลยอีกแล้ว เต็มปิดเลยนู่นเลย
น้องๆขยันครับ อันนี้จะเหนื่อยหน่อยเพราะต้องกระโดดแล้วก็ซอยเท้าอีก นะ โดดแล้วซอยเท้าแหมเมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะ 3-1 โอ้โหไฟลิเวอร์พูลกันเป็นแถบ โอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้เอาสเปอร์ ทำไมอ่ะเมื่อคืนเป็นไงครับ <laughs> ไม่เอาไม่อย่าไปแซวเขาไม่ดีไม่ดี พี่ตันเตะพี่ตันเตะกับตันเตะ ไม่ใช่กับตันเตะ โอเคพี่บิมพักก่อนได้เหนื่อยมาก มาเคนดูดีๆเคน เดี๋ยวค่อยทำออโต้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ให้ ฝึกกระโดดแล้วก็ซอยเท้าเอากำลังขานะครับ วันนี้ไม่ค่อยเยอะเพราะเมื่อวานฝึกหนักเหนื่อย ดี โอเคดีมากลูก นี่ครับ ตัวจี๊ดทั้งคู่ ดีอ้อยดี โดด ไม่เป็นไรเช้าเขาจะได้กำลังพี่ดัง กับพี่พล มาเริ่มเลยครับ ซอย ดี ขาจะแตกขาจะแตก ดีมาก ไปพี่พลไป มาเลยมาเลยพี่น้องมา พี่บอมทำให้ดีบอมโดดสูงลูกดี บอมดีมากบอม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ล้มไม่เป็นไร โดด พยายามบอมพยายาม พี่บิมมาแล้วพี่บิมมาไกลแล้ว ไม่เป็นไร เอาพลังดี โดดใครจับกูตรงๆหน่อย นู่นข้างหลังบอมนู่น ดี วันนี้คงไม่ต้องนานเพราะว่าเด็กๆมาน้อยโอเคพักก่อน <laughs> ให้สองจังหวะรอสามเลย <laughs> ตัวใหญ่ครับลิงตัวใหญ่ ลงมาแหมเจ้าเท้าเขาลอดเท้าลอดเท้าจะลอดขาเขา เริ่มสองจังหวะนะ ลงมาโต้ลงมาแค่สองจังหวะ เร็ว จะแกล้งกันใครแกล้งคนนั้นเป็นนะ เล่นเด็ดไม่ออกเล่นเด็ดเล่นเด็ดเล่นเด็ดไม่ออก เล่นมาไม่ชัดเจนเล่นมา เล่นมา บอมลงมาเลยชัดเจนในนี้มองเห็นชัด เล่นเลยเล่นเลย รอเท้าสองเวนนะครับ เล่นดิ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 ช่วยดิช่วยดิช่วยช่วย ช่วยได้ช่วยได้ไม่ฟาวเอาตัวบังไว้ ได้ได้ไอ้กัปตันกี่ทีวะ ไอ้โตอีกแล้ว เย้ ไม่เกินไม่เกินใช้หน้าเท้า ไม่เขาไม่เอาเท้าขึ้น
สองแล้วสองแล้ว ว้าว
<laughs> ไม่โดนไม่โดนด้วย <laughs> ไอออยเป็น <laughs> ออยเป็น
หน้ากลัว
ออยเป็น <laughs> จุก จุก เข้าไข่ จุก
บอมอีกตัว
เอาเบา เล่นบอมเล่นบอม <laughs> เรียบร้อยเสร็จน้อง เรียบร้อยเสร็จน้องครับ <laughs> อะไร มือแรกไม่เป็นไร
อะไรไม่ไอ้ก็
โต้ส่งแล้วสองเวน เอ้ย เอ้ยสี่เวนเลย สี่เวนเลยสี่เวนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครโดนแย่งกันลุกนั่งอ่ะ5 ทีนะคนโดนเขาแย่งได้อ่ะ
ยิ้มแล้วดิยิ้ม
ออยลุกนั่ง5 ที
เขาปล่อยออก
เตะออกเอง เหลือ3 ครั้งเหลือ3 ครั้ง เล่น มาจะด่าเขา ไอ้บอมยืนแข็งเลยอ่ะ อ้าวไปเก็บด้วย เอาใจดับฝึกแล้วมา ดูเขาเล่นบ้าง โอ้ลูโคตรอวดเอาโคตรอ่อนเลยไอออยอ่ะ หลังจากฝึกให้มาลองเล่นทีมันบ้าง ฟิต สู้ทุกคนนะ สนามมีแค่นี้ สนามเรามีแค่นี้ก็เล่นได้ครับถ้าเรา3 คน ออกหลังออกหลัง อ๋อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นเลยเล่นเลย นี่ไม่เกี่ยว หนุ่มไม่หนุ่มไม่เกี่ยว <laughs> มาไล่สิครับไล่เลยครับได้แล้ว ว้า เกือบ หันไปหันไป มาออกคืนไป ว่ามันรู้เว้ยมันรู้เว้ย <laughs> เล่นไปเล่นไปตั้งเลยตั้งเลยฝั่งสีแดงได้ เล่นเลย โอ้โหมันดังจริงๆหรืออะไรอ่ะ ง่าเกือบ ไม่เข้าครับ